ถ้าเติงนับยี่สิบเติงขายได้แค่สองตัวถ้าเติงนับ นับไม่ถูกยี่สิบเติงขายได้ห้าตัวงงไหม
งง
กูจะซื้อ ถ้าสมมติมึงเล่นเกมนี้แพ้ซื้อแค่สองตัวถ้าเล่นเกมนี้ชนะซื้อห้าตัว
โอเค
โอเค
เกมนี้ชื่อว่า อ๋อเกมนับ
นับเลข เออ ถึงยี่สิบอ้ามนับยี่สิบ นับถึงยี่สิบนับได้ไม่เกินสอง
โอเคโอเคเข้าใจละ
เดี๋ยวเริ่มก่อน
นับได้ไม่เกินสองอะไรล่ะ มันก็จะมีแค่หนึ่งกับสอง
ก็หนึ่งสอง
เอามึงนับก่อน
สามสี่ เอาหนึ่งสอง
สาม
สี่
ห้าหก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสองสิบสาม
สิบสี่ เฮ้ยเร็ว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 
สิบห้า
สิบหก
สิบ กูไม่นับกูไม่นับ กูไม่นับแล้ว
เอาเร็ว
สิบหกแล้วใช่ไหม
อ่า
ไม่อ่ะ ไม่กูนับอะไรก็ผิดถ้ากูนับสิบเจ็ดมึงก็ต้องสิบแปดสิบเก้าถ้ากูนับสิบแปดสิบเก้ามึงต้องถ้ากูนับสิบเจ็ดสิบแปดมึงก็ต้องนับสิบเก้าอยู่ดี
ก็ช่างมันเป็นเกมมันก็ต้องนับ
สิบเจ็ด
สิบแปดสิบเก้า
สิบหก ยี่สิบ เอ๊ะ
เย้
รับไปสองตัว
รับไปสองตัวครับ
นับไปแล้วสองตัวนะเอาอีกหนึ่งรอบ
หนึ่ง
สอง
สามสี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบสิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสาม
เขาจบแล้วมาจบแล้ว ไม่
เร็วเร็ว
เท่าไหร่แล้ว
สิบ สิบสาม โอ้โหตามจริงเวลาคนเขาเล่นเกมเขาไม่มีเวลานั่งคิดแบบนี้นะ
สิบสี่สิบห้า
อะ
สิบสี่สิบห้า
สิบหก
กูไม่อยากนับกูอยากนับสิบหก
ไม่ไม่ไม่ ต้องมาไม่ถึงสิบหกไง เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงก่อน
สิบน่ะกูต้องนับสิบเจ็ดอีกแล้ว
ก็มึงก็นับมาสิ
สิบเจ็ดสิบแปด
สิบเก้า
ยี่สิบ กูต้องเริ่มก่อน
ถ้าว่างพาไปเที่ยวสวนสัตว์หน่อยดีไปดูอัลปาก้า
ไปสวนสัตว์ไหนมีอ่ะ
แต่แม่ขอดูอัลปาก้าเมืองไทยได้เปล่า
มึงบอกว่าถ้ากูถ้ากูนับยี่สิบมึงจะซื้อแค่สองตัวเล่นไปสองเกมแสดงว่าเป็นสี่ตัวแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มันก็ซื้อแค่สองตัวหรือเปล่า
ไม่เล่นสองเกมไงเกมละสองตัวแสดงว่าเป็นสี่ตัว
เอ้าถ้ากูเล่นอีก
มึงตั้งกฎเองมึงบอกว่าเล่นหนึ่งเกมสองตัวมึงบอกกูอย่างนี้
ถ้ากูเล่นอีกครั้งหนึ่งกูต้องเสียหกตัวแบบนี้เหรอ
ใช่
เดี๋ยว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 อันนี้คืออะไรเนี่ย
มันเป็นเกม
เกมที่มันมีคนโกงอ่ะ
เออมันเป็นเกมกันเอง
อะไร ถ้าเล่นเกมวงเล่าตึงแพ้ใช่
เติงมันมีสูตรการนับ มันมีสูตรการนับเหรอ
ฮะ
พี่เติงเล่นใหม่เขาบอก
เล่นใหม่อะไรเล่นใหม่เสียได้เสียหกตัวแน่เลย
ไม่ก็เล่นใหม่ถ้าเกิดว่าเล่นใหม่ก็คือลบสองไงถ้ามึงชนะ
ถ้าชนะดูอัลปาก้าดีกว่า
เออเดี๋ยวพาไปดูอัลปาก้า เอาเอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามึงชนะอีกกูพามึงไปดูอัลปาก้า
นี่ไง นี่อัลปาก้า
โอ้โบมี่โบมี่เห็นมึงเล่นผู้เดียวอ่ะนี่
มันตาหักดิ
ไม่มีกูไม่มี มีแต่ไดโนเสาร์
บอบอบอ คำว่ามีอัลปาก้าก็บ่ซื้อ
สรุปไม่ได้ขายที่ซันมือนี่
บอบอบอ
มีมี จิ๊บบอกว่ามี
ใส่ใส่ จิ๊บจ้อยจ้ะเอาจิ๊บจ้อยมาของอะไรน้ำ
เอ้ากูบอกว่ามีเสย
ใส่มาเบิ่งอัลปาก้าอยู่ใส่
ก็หาอร่อยเลย ก็ละหาอร่อยมันมา
อันนี้เราซื้อเลยน้ำนี่
หากันทำกัน นี่อย่าง มีเสยสิ
นี่เคยขายตุ๊กตาไง
<coughs> มีตุ๊กตาว่าแต่เสือบ่มีเห็นป่ะ
ซื้อแจกที่ โอ้ตุ๊กตาอย่างนี้เห็นบอถือยังเนี่ย
<laughs> ตุ๊กตาเขามีแล้วจิ๊บ
ขายมา
จัดส่งวันไหนคะพรุ่งนี้ค่ะ
ตัวโต
เดี๋ยวจะถือแบนเห็นหำหมา
ตัวโต ตัวโตตัวโต
ตุ๊กตาเดินได้
ตัวโต
โตโต้
เกิดอีกหรือยังลูกตัวโต
โตโต้ สวัสดีครับโอ้ยมาเอานี้
หวัดดีครับเป็นอยู่บอกมานี่
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เศร้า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 
<laughs> สรุปแล้วว่ามีอ่ะอ่ะปาริกามึงเลย
อันปากก้ามึงเรียกให้ถูกด้วย
อันปา อันปาก้าไม่มี ขายขนมเพลินดีกว่า
อย่าขายครับอย่าขายอย่าขาย ขนมเพลินตอนนี้จะยุบเข้ามาใส่ ซี เอ็น พี แล้วนะครับ เพราะว่าธุรกิจเพลินเขาไม่อยากทำแล้วเขาอยากไปขายทุเรียนตอนนี้
อย่าไปขายทุเรียนเลยเออเห็นแม่เห็นแม่
ปีหน้าจะได้กินทุเรียนแน่นอนครับในสวน ซี เอ็น พี
จะไปจะไปทำทุเรียนแล้วใช่ไหม
ใช่ ชอบมากทุเรียน ตอนนี้กำลัง บูรณะอยู่ถางป่าถางหญ้าอยู่แถวนู้น
สรุปแล้ว
หนึ่งล้านเอ็มแล้วขอบคุณครับ
สรุปแล้วขนมเพลินนี่จะไปเป็นของ ซี เอ็น พี แล้วใช่ไหม
ได้มันจะมาทำธุรกิจร่วมกันครับ
แล้วตอนนี้ขนมเพลินที่อยู่กูก็จะขายไม่ออกแล้วกูรีบขายก่อนนะถ้างั้นพรุ่งนี้นี่เปิดไลฟ์ใหญ่ขายขนมเพลินอย่างเดียว
ต้องรีบขายนะครับ ทั้งเสี่ยงที่จะขายไม่ออกแล้วก็เสี่ยงที่ขนมจะหมดอายุ
<laughs> เพิ่งสั่งมาเนี่ยเป็นสองโอ้หลายเด้อ เดือนนี้ไม่ใช่หลายพันห่อแล้วเหรอ
อ่า ไปเฝ้าซีเอ็นพีเฮาไหมไปครับ เดี๋ยวแม่จะไปเที่ยว แม่น่าจะไปเที่ยว หมาเก๊าเหรอ หรือไม่หรือไม่ก็ไปจีนเหรอเดือนหน้า หน้าหน้า
ไปด้วยหน่อย
แม่ไปผมไม่ได้ไปไปทั้งครอบครัวเลยยกเว้นปายไปจะไปเฝ้าบ้าน
อีกเราบอก
อืม
ทุกคนครับถ้าเกิดว่าซื้อใน ซี เอ็น พี ขายอยู่ห้าสิบแต่ถ้าวันนี้ซื้อขนมเพลินกับเติงขายสี่สิบห้าเด้อ
เอารถรถรถต่อหน้าต่อตาเถอะ
<laughs> ตะกร้าปักให้แล้วสี่สิบห้าบาทพอวันนี้
รถดีครับรถหาบาทพุ่น
เออกูลดห้าบาทมื้อนี่ ลดห้าบาทแล้วทุกคน
ตัดราคาต่อหน้าต่อตาใช่ ชวนเติงไปอยู่ ซี เอ็น พี เป็นเพื่อน no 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 เพื่อนอยู่กันทะลักเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวเติงมันจะไปถล่มบ้านเรา
ไม่จะไปอยู่ จะไปแถวๆนั้น
ถ้าสมมติเติงกับปายเป็นคนที่ทำผลิตขนมเพลินขายเขาคงจะรุ่งเลย ไปนั่งทำนั่งหั่นกล้วยตรงนั้นแล้วก็ไปทอดทอดทอด
ลุง คนนึงคนนึงไปทอดไปผัดคนนึงไปหั่นเนาะ
อ่า ไป
ว่ากล้วยหมดสวนอ่ะ
กล้วยหมดสวนก็คือขายได้เต็มลูกสูบ
ไม่มันใหม่มุนอุยปุย <laughs> ทอดไปก็ใหม่ไปอะนะมุนอุยปุย ขนมเพลินก็ ก็จะหมดแล้วแหละ แคบหมูกับขนมเพลินอะไรอร่อยกว่าก็พอๆกันแหละครับน่าจะแข็งเหมือนเหมือนกัน <laughs> แข็งกับเม้นเหือนพอๆกันเลย
ไปเจอกันเติง
โอเคโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อน
เจน
อ่ะบ๊ายบาย